เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมฮะใน Job Cranium King อยู่แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวเกมกันบ้างนะครับโอเคนะฮะ วันนี้เรามาเล่นเกมCounter Strike นะฮะ Beta 3นะครับผม ก็ไปหาโหลดกันได้ฮะที่ ในเน็ตนะฮะหรือว่าอะไรทั้งนั้นเลยฮะไปหาโหลดกันเองนะฮะผมไม่แจกนะครับโอเคเรามาเล่นกันเลยนะฮะ ผมเนี่ยจะบอกให้นะผมเนี่ย สายยิงปืนอยู่แล้วฮะ ต้อง normal อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเลือกด่านก่อนฮะ รู้สึกว่าเพลงจะเสียงดังเกินไปนะฮะ คงไม่ดังหรอกมั้ง ผมว่าดังอยู่นะแป๊บนึงฮะ โอเค เอามาแค่นี้แหละนะฮะ สุดยอดนะเดี๋ยวเอาดังอีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคฮะ มาเล่นกันเลยนะ เนี่ยผมนี่ต้องเล่น ระดับผมละนะฮะ อย่างนี้เลยฮะ easy ฮะระดับผมแล้วนะฮะโอเคมาสตาร์ทกันเลยฮะ โอเคฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ จะโหลดช้าไปเนี่ยวันเนี้ย ฮะ โอ้โห เซ็ง โหแม่งเยอะไปละเยอะละเล่นเยอะ ช้าจริงๆนะ โอ้โหแม่งช้าอะไรวะเนี่ย ช้าเกินไปแล้วนะครับ คุณจะช้าไปไหนฮะโอเคฮะได้เล่นกันแล้ว โอเคมาเริ่มตัวกันเลยฮะ ผมจะเป็น ผมอยู่ฝ่ายดีฮะมันอยู่กับฝ่ายโจรเหรอฮะมันทุเรศนะฮะ นี่ฮะตัวละครฮะโซโล่ฮะ โซโซ่นะฮะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ กด B ฮะเพื่อซื้อปืนนะฮะ เนี่ยคริสครูนะฮะคริสครูนะครับผม เดี๋ยวฮะ ขอระเบิดแป๊บ บอกเลยฮะ มา อุ้ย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 โอ้แหลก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 อู้ โอ้โหขนาด โอ้เมื่อกี้แค่แหลกฮะ เห็นไหมฮะมันแหลกนะเมื่อกี้นะ อู้ ยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวฮะจังหวะนี้นะครับ โอ้ยมีเมาส์ว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงฮะ โอเค อ๋อเห็นอยู่ โว้ อะไรวะตายอีกแล้วเนี่ย M4 สีเหลืองอ่ะครับ อู้2คิวฮะจังหวะนี้ นะฮะ มาเลยฮะมาเยอะฮะ บอกเลยบ้านี่ เฮ้ยไอ้เหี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 ้ยโอ้แม่ง สะดุ้งเลยจังหวะนี้นะ เข้ามามาเยอะๆมาเยอะๆมาเยอะๆนะมาเยอะๆนะจังหวะนี้นะฮะ ขอปืนเล่นหน่อย โอ้โหแม่งกูอย่าโอ้แม่งอะไรเจ๊อะไรเจ๊ อะไรเมื่อใครยิงตูเมื่อกี้ใครยิงตูthank you แล้วกันเพื่อน โอ้แม่งเมาส์มันมี ทำไมเมาส์เป็นอย่างนี้วะพี่ ไม่ผมไม่รู้ว่าเมาส์มันเป็นอย่างนี้มันออกมาได้ไงฮะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ เดี๋ยวตายคงจะหายไปเองนะฮะยิงแม่ง นี่อ่ะผมยอมตายโอเคเมาส์จะได้หายไป มันจะดูไม่สนุกนะ โอเคฮะจังหวะนี้ โอ้ไม่ยังไม่หายเลยเนี่ย โอ้แม่ง โอ้ หลบแป๊บ อะไรฮะใครก็ตรงนี้โอ้โหแม่งเกิดตรงนี้ดีกว่าอัดแม่งเลยเกิดตรงนี้ก็อัดตรงนี้แหละนะ อัดตรงนี้เลยอุ้ยมาก็ยิงฮะยิงปิวแล้วฮะจังหวะนี้นะฮะเมาแม่งมันตรงนี้วะ ก็จะซิง ช่างมันเถอะนะ มาดูไปฮะ มันจะดูน่าสนุกนะแต่ผมยอมตายนะแป๊บนึง ยิงกูดิ ก็ อันนี้นะฮะยิงสามารถยิงเพื่อนเราได้ด้วยฮะดู ยิงแม่งไงโหยิงกูดิ โอ้เยี่ยมเมาส์กูหายไปแน่นอนจังหวะนี้นะ โอเคหายไปละ โอ้อะไรวะเนี่ย เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง นี่กูเจอนะ ยิงให้ไส้ผวกเลยฮะจังหวะนี้ มันมาอีกแล้วอ่ะเมาส์อ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยยี่โอ้ยโทษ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  ยิงแม่ง ฟังครับ มึงเหรอ โอ้ไม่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 โอ้โห ยิงนี้ใครไม่ตายก็บ้าละ3 คนรุมหนึ่งไอ้บ้าเอ๋ย นะ เอ้าลืมซื้อปืน บาเลตแม่งอ่ะเอาดิ เอามา จะมาจะมวยจะกล้วยแล้วก็มาเถอะมาเข้ามา บอกเลยว่ายิงไม่ยั้ง อุ้ย โหแม่ง ตายอีกแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอะไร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  ไอ้เหี้ย อาดอาดอาดโอ้โห อะไรวะเนี่ย เซ็งนะเว้ยตอนนี้ มาบอกเลยว่าเข้ามา แล้วยิงไม่ได้ยั้งอ่ะเอาดิ ยิงไม่ยั้งอ่ะบอกเลยจังหวะนี้นะ ผมนี่ออกล่าเลยจังหวะนี้ ออกล่าเลยออกล่าโอ้โห มันยิง headshot อีกละ ปืนคิดเหมือนเดิมนะ มันใครยิงตัว โอ้ยโดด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  สเต็ปกูยิงเยี่ยม แล้วตรงนี้นะฮะ โอ้เมาส์มาอะไรวะเนี่ย ฮะอยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ ผู้กระรัวกระกระเห็นแล้วยิงแม่ง ยิงหน้าแตกตัวนี้นะฮะ โอ้ยใครเซตูเซตูเซตูอูเซตูรอบสองแล้วรอบสองแล้วรอบสองแล้ว โอ้โห มันเกินนะตอนนี้ ของเพจนี้นะ ปืนนี้นะฮะ จะซื้อกด1กด2ก็ได้ฮะที่มันขึ้นมาเมื่อกี้ฮะ เสียเวลากด B ซื้อนะฮะ อะไรใครอยู่ตรงนี้เดี๋ยวยิงให้ไส้พวกเลยจะบอกให้ แม่งผมเบื่อเมาส์อะไรจริงๆเลยนะก็ทนดูไปก่อนแล้วกัน นะครับ โดดแป๊บโดดแป๊บเด้งแป๊บนะ บอกเลยว่ายิงรัวทีนี้ อะไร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 อีกาเวอีกาเวเหรอห้องไปอีกาเหรอฮะ ห้องโอ้โหแม่งแย่งกูอะอะไรวะเล่นจูอีกแล้ว ขออภัยด้วยฮะที่ใช้คำหยาบนะฮะ ก็อารมณ์มันพาไปฮะตอนนี้ นี่ฮะ อารมณ์มันพาไปฮะ ขอปืน เอา อะไรอะไร อะไรสีมองเท่งฮะตอนนี้สีมองเท่งสีมองเท่ง เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยขอโทษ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  คำหน้าตัวเหมือนมัน โอ้ยแป๊บนึง แป๊บนึงฮะ โอเคฮะ ลุยกันต่อจังหวะนี้ ไปกันต่อตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอะไรอะ โอ้ ตูตาย ไม่น่าเลยตู มาโอ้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 ใครมาเล่นใครมาเล่นปืนหกใครมาเล่นปืนหก โอ้โหแม่งยิงแม่ง automatic เลยอะ โอ้จะซื้อปืนนี้นะฮะ นี่นะฮะ มันจะสนั่นขนาดไหนมึงดูดิ บอกเลยว่ายิงมั่วอะไร เจอไอ้โหดเข้าไปใน ไอ้สีทองยิงมั่วครับตัวนี้ หลอดโอ้ยหลอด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 บังบังมันอยู่ข้างหลังมึงไงไอ้ซ่า โอ้ไม่โดนสักนัดเลยอะ ปืนห่าอะไรวะเนี่ย ผมเล่น shotgun นี้กันนะ shotgun จ้องนะฮะ shotgun ล่ม shotgun ล่ม shotgun ล่ม ช็อต โอ้โหแม่งยิงไม่โดนเถื่อนจริงปะกูเล่นกากนะ ขนาด easy นะโอ้โหแม่ง โคตรจะเซ็งอ่ะ วันนี้ยิงครับ ไม่โดนสักนัดเลยบ้าเอ้ย มาตอนนี้เข้ามาจะมาจะมือจะคุยกันมา โอ้โหโดนหลอยอะ มันหลอยนะเนี่ยหลอยต้องโดนอย่างนี้ฮะ เอา M79 ไปฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน ใครยิงตู้ใครยิงตู้ใครยิงตู้ บอกเลยว่าล่วง ได้ปืนฟรีด้วยตัวนี้ โอ้แม่ง ผมไม่เห็นนะขอโทษนะ ขอเล่นปืน นี้ฮะ ล็อกโลฮะอุ้ยใครยิงกูแตกตูม เดี๋ยวผมจะย้ายไปอยู่เป็นฝั่งผู้ร้ายบ้างนะฮะ โอเคเป็นตัวนี้ฮะ เพราะว่าฝั่งผู้ร้ายเนี่ยปืนมันจะเยอะกว่า ฝั่งตำรวจนะครับผมอย่างเช่นปืนนี้นะปืนตำรวจไม่มีฮะปืนไฟนะครับ อัดแม่งฮะตัวนี้โอ้โห แต่ปืนไฟ ระยะไกลมันยิงได้ไกลไม่ได้ต้องเล่นปืนนี้ฮะ จัดหนักไปฮะ อัดฮะโอ้โหล็อกเป้าให้ด้วยนะฮะปืนนี้นะฮะจะล็อกเป้าให้อัตโนมัติเลยแค่ซูมแล้วก็ยิงฮะ นี่ฮะ ซูมแล้วก็ยิงฮะซูมแล้วก็ยิงเดี๋ยวอย่ายิงกูอย่ายิงกู ตายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วว่ะ ผมจะเล่นปืนที่ผมไม่ได้เล่นนะปืนตัวนี้มันใช้ไม่ได้นะผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ปืนนี้เล่นได้นะ อะไรของมึง โดนปืนกระกเลยไปไง เป็นไงนะมึง ที่ผมเล่นมาเนี่ยฮะ ระเบิดเล่นได้ลูกเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูฮะระเบิด แม่งโคตรจะเซ็งอ่ะเบต้า3เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า ระเบิดมันมีเยอะอยู่นะแต่มันซื้อไม่ได้อ่ะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดู ตรงนี้ฮะ เนี่ยตรงนี้ฮะมันซื้อไม่ได้ฮะปืนเยอะแยะเลยอ่ะเนี่ย บอกว่าอัปเดตอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยตัวนี้ก็ซื้อไม่ได้เนี่ย เนี่ย105นะฮะ ซื้อได้แต่ เนี่ยฮะเอาหายไม่ได้แล้วซื้อละ ซื้อระเบิดไม่ได้แล้วอ่ะโอ้ เล่นด้วยซองนี้ละกันนะ พอยิงหน่อยมาไส้ อะไร อะไร โอ้ โหแม่งเก็บหมดเลยโหดมากหมดเลย ฮะ เข้ามา เข้ามาโอ้ไม่ใช่ขอโทษขอโทษ มือมันลั่นอ่ะ โทษทีอะเนาะปืนมันลั่นอ่ะ อุ้ยกูนึกว่าพวกกูไอ้บ้า เฮ้ยต้นโดนเนี้ยปืนที่ท่านผู้ชมไม่เห็นนะก็คือบาเลตนะเห็นได้ยังว่าผมเล่นแล้วนี่หว่าบาเลต โอเคไม่ต้องห่วงเรามีเมาส์ เมาส์คือเป้าของเรานะฮะ ข้อดีของชนายฮะ คมนะฮะตัวนี้ โอ้ ไม่ได้เลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ขอเล่นปืนนี้ฮะ โอ้ โอ้ผมนี่กากมากฮะผมนี่ต้องเล่นปืนรัวเท่านั้นฮะ ปืนอื่นๆผมไม่ ถนัดนะ ปืนนี้ก็ เล่นปืนตำรวจครับ มา เสียบกับ เสียบยิงรัวจังหวะนี้ ปืนนี้ผมก็ชอบเล่นนะปืนนี้นะ บอกเลยว่ายิงมั่วฮะ เอาขอโทษ ยิงนะ เข้ามาเข้ามาไอ้หนู รัวตัวนี้ โอ้ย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 แหลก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  โอ้จะแหลกอะไรวันนี้ เปลี่ยนด่านบ้างดีกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะ เอาเปลี่ยนด่านไม่ได้เว้ยทำไมฮะ ไม่เปลี่ยนดีกว่าละด่านนี่แหละนะ อะไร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 ของพวกตู อะไรของพวกตูยิงยิงนะบอกเลยว่ายิงมั่ว ยิงตรงซะด้วยปืนนี้นะ บอกเลยว่าสุ่มยิงเอานะ อะไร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  ยิงยิงนะยิงมั่วนะโอ้ยโอ้ยโดนหลอยอ่ะ แม่งเข้ามาชื่ออีดอยเหรอ หืมฮะอะไรอะไรอะไร โอ้ยโดนด้วยบอกเลยว่ายิงมั่วนะ มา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 ไอช็อตเลยตรงนี้มา มาจะมากี่ตัวก็มาเลยมา แต่อย่าเกิดตอน อย่าเกิดข้างหลังกูนะเว้ย มามาอะไรอะไรอะไรเล่นบาเลตเล่นบาเลตขอเล่นหน่อยได้ไหม ไม่ได้ มามาโอ้ย รถหลอยอีกแล้วอ่ะ แม่งมันชอบหลอยแล้วนะ ฮะ แบบนี้ฮะ มา เมื่อกี้ผมกดเลข5นะเพื่อรีปืนมาใช้ ปืนที่ซื้อเมื่อกี้นะ ไหน ไหนเอามาเยอะๆบอกเลย เยอะๆนะ อุ้ยบังหับปีมึงเหรอยิงตายไปซะสละชีวิตไปซะหนู อ้าว ขอโทษขอโทษขอโทษมึงมันเล่น โอ้ยิงหมดแม่ก็จะตายไอ้บ้าเอ๋ย แต่ปืนนี้ผมว่ามันยิงแม่นดีนะปืนพกเนี่ย อะไรมองอะไรมองหาปีมึงดี นะ ที่สปอร์ตอีกแล้วนะไม่ใช่รถนะเป็นสปอร์ตแล้ว โอ้ยอะไรโอ้โหแม่งลอยอีกแล้วอ่ะ แม่งผมชอบไม่ระวังตัวเลย ป่วนเตี่ยอะไรวะนะ มันต้องเล่นอันนี้นะของหนักนะ มันอยู่ไม่ได้ฮะเกาะก็ซื้อไม่ได้ฮะเป็นอะไรไม่รู้นะ โคตรจะเซ็งอะฮะ ความมาก ยิงไหน อยู่ไหนไม่ตู้ยิงให้ดีหนู อย่าเกิดตรงนี้ละกูขอร้อง ที่เราหลอยก็ได้ หลอยกูเหรออย่าคิดไม่แต่น้อยนะ ยิงไว้ก่อนนะเผื่อมันโดน ยิงไว้ก่อนเพราะสอนไว้นะ ไปแล้วตัวนี้อะไรอะไรบอกเลยว่ายิงอัตโนมัติเพราะว่ามันล็อกเป้าอัตโนมัติ นะ อยู่ไหนอยู่ไหนก็ยิงอู้ Jesus Christ นะฮะ อะไร ยิงอะไรของกู ฮะ ดับเบิลคิวเลยจังหวะนี้ อะไร โอ้กระจอกนะ กระจอกมากนะ อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้โห เซ็งอ่ะเดี๋ยวเล่นปืนแปลกๆก่อน ปืนอะไรไม่ได้เล่นมั้งปืนนี้นะ หมูมันลุยแต่พกนะเพราะยิงรัวอยู่แล้วนะปืนเนี้ย คลิกซ้ายยิงเป็น ยิงทีละนัดนะครับผม นี่ยิงเป็น semi-auto นะ ยิงแบบรัวๆนะฮะ ดูฮะยิงแบบรัวๆอย่างนี้นะอย่างนี้นะโอ้โห มันไม่ค่อยแรงอะปืนนี้ มันต้องเล่นปืนหนักหน่อยนะฮะผมได้เล่นปืนอะไรบ้าง Gatling ใช่ไหม ได้ บอกเลยว่าเล่น Gatling อย่างนี้ เสียดายมันหนักนะมันแล้วก็ reload ช้าด้วยแล้วก็ ระยะยิงเนี่ยไม่ค่อยแม่นด้วยข้อเสียแต่กระสุนมันเยอะนะฮะพอดี ยิงใครไม่ค่อยโดนนะ ผมว่า AK เนี่ยสนุกสุดละ ตังค์ไม่พอบ้า โอ้ นี่ฮะ เดี๋ยวก่อน ทำไมฮะ ตรงนี้ใช่ไหมโอเค โอ้โหปืนนี้แม่นอ่ะบอกเลยแต่มันไม่ยิงไม่ค่อยแรงนะ เมาเล่นสลับปืนนี้เลยก็ตายหรอก ยิงแม่งมาเลย อย่า ตายหนึ่งนะตอนนี้ บอกเลยไม่เอาใคร ไม่มีใครล้มตูได้หรอกโอ้ยโอ้ขอโทษ ใครจะมาหลอนตู้มาเข้ามาเลย จังหวะนี้นะ ไม่กลัวแล้วจังหวะนี้นะ เข้ามาเลย แทงฮะ แทงฮะ ยิงพวกแม่งเดียวกันนี่แหละแม่งมาสุดละ headshot ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปไหนจ้าน้องสาวยิงตูดยิงตูดยิงตูดขอโทษขอโทษ โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ พอแล้วกันนะฮะวันนี้นะขอพอแล้วกันนะฮะก็ ฝากกด subscribe กดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะโอเคฮะบ๊ายบายฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม